ขณะที่โครงการพัฒนาด้านอวกาศคึกคักอย่างมากนะคะ ล่าสุดจีนก็ได้ส่งนักบินอวกาศในภารกิจเสิ่นโจว สิบห้า ขึ้นไปปฏิบัติภารกิจที่สถานีอวกาศเทียนกงเป็นขั้นสุดท้ายค่ะ ติดตามรายงานของคุณธรณินทร์เทพวงศ์ค่ะ
六、五、四、三、二、一，点火。
จรวดลองมาร์ช สอง เอฟ นำยานเสินโจว สิบห้า ขึ้นสู่ท้องฟ้าพร้อมกับ สาม นักบินอวกาศจีน มุ่งหน้าสู่สถานีอวกาศเทียนกง เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา สาม นักบินอวกาศในเที่ยวนี้ประกอบด้วย เฝยจุนหลง เติ้งชิงหมิง และจางลู่ นับเป็นภารกิจที่ สี่ ที่มีการส่งมนุษย์ขึ้นไปประจำการบนสถานีอวกาศเทียนกง และเป็นครั้งแรกที่ได้มีการขึ้นไปผลัดเปลี่ยนกับลูกเรือในภารกิจเสินโจว สิบสี่ ที่ยังประจำการอยู่ เมื่อเดินทางไปถึง สาม นักบินอวกาศที่อยู่บนสถานีอวกาศเทียนกง รอให้การต้อนรับ โดยทั้งหมดจะใช้เวลาอยู่ร่วมกันบนสถานีประมาณ ห้าถึงสิบ วัน หลังจากนั้นทีมนักบินอวกาศเสินโจว สิบสี่ จะออกเดินทางกลับโลก ส่งต่อให้นักบินอวกาศเสินโจว สิบห้า รับหน้าที่ต่อเป็นเวลา หก เดือน โดยหน้าที่สำคัญในภารกิจนี้คือการก่อสร้างสถานีอวกาศเทียนกงในขั้นสุดท้ายของเฟสแรก หลังจากที่มีการเชื่อมต่อโมดูลของสถานีครบทั้ง สาม โมดูล รวมถึงการทดสอบเทคโนโลยีทางวิศวกรรม ภายใต้ความโน้มถ่วงต่ำ การทดลองงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ และการปฏิบัติงานในอวกาศภายนอกสถานี ก่อนหน้านี้จีนได้ส่งโมดูลห้องปฏิบัติการเมืองเทียนมาเชื่อมต่อกับตัวสถานีหลักได้สำเร็จ ถือว่าเป็นโมดูลส่วนสุดท้ายก่อนที่จะประกอบกันเป็นลักษณะคล้ายตัวทีตามแผนการก่อสร้างสถานีอวกาศของจีนในเฟสแรก ซึ่งในอนาคตสถานีอวกาศเทียนกงสามารถขยายตัวสถานีจาก สาม โมดูลเป็น หก โมดูล ทำให้รับรองลูกเรือได้มากขึ้นเพิ่มเป็น หก คน จีนเป็นประเทศที่ สาม ที่ส่งมนุษย์ออกไปยังห้วงอวกาศและก่อสร้างสถานีอวกาศของตนเองต่อจากสหรัฐและรัสเซีย ช่วงปีที่ผ่านมาจีนมีความก้าวหน้าอย่างมากในการพัฒนาด้านอวกาศทั้งการส่งยานสำรวจ การส่งมนุษย์ไปทำงานจากนอกโลก ส่งต่อความรู้ให้กับคนรุ่นใหม่ที่สนใจ ท่ามกลางการจับตาท่าทีการร่วมมือกับรัสเซียในโครงการสำรวจดวงจันทร์ที่สะท้อนถึงขั้วอำนาจใหม่ในเวทีอวกาศ ทำให้จีนเป็นอีกประเทศหนึ่งที่มีบทบาทสำคัญในการศึกษาจักรวาลอันกว้างใหญ่ ที่ตั้งเป้าสู่การเป็นผู้ทรงอิทธิพลด้านอวกาศในอนาคตบนสนามการแข่งขันจากนานาประเทศที่กำลังเดินทางบนเส้นทางนี้ ธรณินทร์เทพวงศ์ Thai PBS รายงาน